ก็ไปออกตรงนี้ก็ได้ ค่ะ พี่มิ้นมาแล้วค่ะ My Melody
มาดูท่าเต้นนะคะไม่รู้เต้นท่าอะไรเหมือนกัน
นี่น้องเชอน้องเชอเข้ากล้องสิคะพี่ๆก็มองไม่เห็นน้องเชอพี่ๆก็อยากจะทักทายน้องเชอเนาะ น้องเชอขามาตรงนี้ สวัสดีค่ะ ผิดครับ7 ขวบเหรอครับ น้องเชอตามดื้อไหมครับเนี่ยค่ะตามแบบนี้เลยค่ะเขาก็ตามวัยของเขานะคะ หมุนกล้องตามไม่ทันแล้วค่ะลูกน้องไอ้นี่ค่ะ
หนูเข้ามาแป๊บเดียวนะคะเพราะว่าแบตหนูจะหมดค่ะ
อ๋อแม่ไม่เชอตามถูกค่ะ
โอ้พี่ไม่มาขอบคุณมากนะคะสำหรับอีโมจิหัวใจนะคะ เข้าห้องนอนแล้วเหรอคะน้องเฌอแตมใช่ค่ะพี่ตาล เข้าห้องนอนแล้วค่ะพี่เกดบอกไมเมโลดี้ถูกต้องค่ะ โอ้พี่ไม่มาให้สีสายลุงมาเต็มเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ระหว่างนี้รอมามีสักครู่นะคะพอดี สลับกับมามีไปอาบน้ำนะคะให้มามีอาบน้ำก่อนเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับอีโมจินะคะ ป๊าป๊าปักหมุดช่องนี้ไว้เหรอคะใช่ค่ะเนาะ พี่ๆเข้ามาจะได้กดติดตามกันได้ถูกค่ะ เขายืนเต้นตั้งนานแล้วค่ะ โอ้พี่ไม้ไม้ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนะคะ ถ้าปักหมุดไว้ค่ะพี่ตาเนาะพี่ๆเข้ามาติดตามกันจะได้กด ติดตามได้เลยค่ะ ป๊าป๊าว่าชื่อแรกค่ะ ป๊าป๊าว่าชื่อที่หนึ่งค่ะ เลขหนึ่งค่ะ ตอนนี้เขากำลัง ร้องเพลงอยู่กับ พี่กระต่ายค่ะ
แม่เป็ด
เอาแม่เป็ดเอาแม่เป็ดค่ะ น้องร้องเพลงอะไรคะ ร้องเพลงอะไรเอ่ย ป๊าป๊าก็ยังฟังไม่รู้เลยค่ะพี่ๆคนไหนฟังรู้บอกด้วยนะคะ
หนูร้องเพลงคิวควา
เพลงอะไรนะคะ
คิวควา
คิวควา คิวควาคือเพลงอะไรคะ พี่ๆงงกันสิคะ
เขาต้องรอยาวๆเลย
อ๋อ พี่ๆงงเลยค่ะเพลงคิวควาค่ะ นี่พี่ตาลกับพี่ใหม่ๆให้มุจิกันมาเต็มเลย